สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ด่าลูกค้าจนเป็นดารา ปิงปอง ธงชัย จากเด็กแยกขยะ ขายเสื้อผ้า สู่ดาราหนังร้อยล้าน คนขายเสื้อผ้าที่กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียล ซึ่งถ้าใครเคยผ่านจากรายการดังอย่างเทยเที่ยวไทยตอน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ทางรายการนั้นได้อัปโหลดคลิปวิดีโอในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งทางรายการนั้นได้ตัดคลิป ชื่อคลิปว่าเพราะนางคือป๋อมแปมไง โดยพิธีกรทั้งสามคน ในขณะนั้นได้พาท่านผู้ชมไปเยี่ยมร้านขายเสื้อผ้ามือสองร้านหนึ่ง ที่มีคนขายที่มีเอกลักษณ์ และนั่นก็เป็นการที่ปิงปอง ธงชัยนั้นได้ปรากฏตัวในทีวี และเรียกกระแสความฮือฮาระดับไวรัลให้แก่ผู้ที่ได้ดูอย่างมาก โดยการพูดจาที่มีเสน่ห์ มีอารมณ์ขันส่วนตัว และทักษะในการขายเสื้อผ้าในระดับที่น่าติดตามให้แก่คนอื่น และเข้าสู่วงการจากการที่เป็นตัวตนชัดเจน และเป็นคนขายเสื้อผ้าที่โด่งดังในโลกโซเชียล เส้นทางในวงการบันเทิงนั้น ปิงปอง ธงชัย เข้ามาในรายการสวยรวยแซ่บ ปิงปองก็ได้บอกว่าตอนที่ทาง จี ดี เอช กำลังจะเริ่มสร้าง Diary Tussy The Series ขณะที่เขากำลังขับรถพาแม่ของเขาไปเที่ยวหรือทำบุญ เพื่อนของเขาที่ทำงานอยู่ที่ จี ดี เอช ก็ได้โทรมาชวนปิงปองให้ไปแคสติ้ง โดยในตอนนั้นทางด้าน จี ดี เอช ต้องการคนที่มาสวมบทตัวละครของกอล์ฟในเรื่อง และเพื่อนของปิงปองก็เลยได้คิดถึงเขา เพราะว่าปิงปองนั้นมี character ที่ตรงกับบท และแน่นอนว่าปิงปองเองก็เข้าสู่กระบวนการแคสติ้ง และผ่านการออดิชั่น รวมถึงการฝึกฝน และสุดท้ายก็ได้คว้าบทกอล์ฟไปครองได้สำเร็จ ทำให้เขากลายเป็นดารานักแสดงที่เป็นตัวสร้างสีสันให้กับวงการบันเทิงไทยที่น่าสนใจ ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ